สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็จะนำเป็นคลิปเสนอนะครับในการใช้งานหรือว่าวิธีการจับคู่รีโมทนะครับของทาง Android TV เพราะ ปัญหามีทางสมาชิกนะครับ รวมไปถึงลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่สอบถามกันเข้ามา ก็ หลากหลายท่านนะครับที่ยังติดปัญหาในการใช้งานเกี่ยวของการจับคู่รีโมทคอนโทรลบนทางของ Android TV นะครับ วันนี้ทางกระผมเองนะครับก็ได้หยิบยกนะครับ ซึ่งเป็น Android TV นะครับที่เป็นของ Philips นะครับในซีรีส์ 7400 แล้วก็มีหลากหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับของซีรีส์นี้นะครับ วิธีการเชื่อมต่อรีโมทคอนโทรลนะครับ เพราะว่าหลากหลายท่านนะครับก็อาจจะทำไม่สำเร็จนะครับ หลากหลายท่านก็อาจจะผ่านขั้นตอนไปแล้วนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับ อันดับแรกก็ให้เรากดปุ่ม Home นะครับบนที่เป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ ปุ่ม Home สำหรับที่เป็น ซีรีส์ 7400 นะครับ ก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมคือรูปบ้านนะครับ ก็ให้เรากดเข้ามา หลังนั้นให้เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะมีการเป็น Input แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วก็เป็นการตั้งค่านะครับ ให้เราเลือกหัวข้อในการตั้งค่านะครับ หลังนั้นก็ให้เลื่อนลงมาตำแหน่งที่เป็น รีโมท และอุปกรณ์เสริมนะครับ ให้เราทำการกดเข้าไปนะครับ อันนี้ในการที่เราเชื่อมต่อไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นของเครื่องเล่นที่เป็นบลูทูธหรือเป็น soundbar นะครับเขาก็จะระบุเป็นชื่อขึ้นมานะครับ อันนี้คือในกรณีที่เราเชื่อมต่อรีโมทคอนโทรลเรียบร้อยนะครับ ก็จะเป็น APSRC นะครับ อันนี้ก็คือเป็นทางรีโมทคอนโทรลนะครับ หลากหลายท่านอาจจะเคยเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับ ก็แนะนำนะครับให้ทำการ ยกเลิกนะครับ ก็คือเลิกจับคู่ ก็ทำการตอบตกลง ในกรณีที่เป็นของเครื่องเล่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางบลูทูธหรือเป็น อุปกรณ์อื่นๆนะครับ เราก็สามารถที่จะ ยกเลิกในการเชื่อมต่อไปก่อนนะครับ อันนี้คือในกรณีที่เกิดปัญหาในการ เคยเชื่อมต่อและไม่จับคู่ และก็เริ่มวิธีการจับคู่กับทางรีโมทคอนโทรลนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ วิธีการนะครับก็ให้เราเลื่อนตำแหน่งที่เป็นรีโมทและอุปกรณ์เสริมนะครับ อันนี้ครั้งแรกในวิธีการจับคู่รีโมทนะครับ หลังนั้นก็ทำการกดปุ่ม โอเคนะครับ ก็คือปุ่มที่อยู่ตรงกลางของ cursor นะครับ แล้วแต่ รีโมทรุ่นนั้นๆนะครับ ว่าจะให้กดปุ่มไหนนะครับ หลังนั้นก็ทาง บลูทูธนะครับของรีโมทก็จะทำการค้นหารีโมทนะครับ หากรุ่นไหนนะครับ หากกดแล้วไม่มีชื่อรีโมทคอนโทรลขึ้นนะครับ โดยเฉพาะที่เป็นซีรีส์ 7400 นะครับ ให้ทำการกดปุ่ม pair นะครับ pair กับ Input จะเป็นปุ่มเดียวกันนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายลูกศรนะครับ ให้กดค้างเอาไว้ประมาณ 5 วิ สังเกตดูนะครับ ตอนเรากดก็จะมีเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นก็ปล่อยนะครับ รอสังเกตดูนะครับ ไฟ LED สีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะกระพริบนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการกดปุ่ม ก็จะมีชื่อขึ้นมานะครับ ชื่อขึ้นมาเป็น APSRC นะครับ หลังนั้นให้ทำการกดปุ่มโอเคหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาบอกว่ากำลังจับคู่นะครับ ก็ให้รอสักครู่หนึ่งนะครับกำลังเชื่อมต่อรีโมทคอนโทรลนะครับ จับคู่แล้วหลังนั้นไฟสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็จะหายไป เราก็สามารถที่จะ back กลับขึ้นมาได้นะครับ อันนี้คือวิธีการเชื่อมต่อรีโมทคอนโทรลหรือหากยังมีปัญหาเคยเชื่อมต่อแล้ว ในกรณีที่แบตเตอรี่หมด หรือต้องการเชื่อมต่อใหม่ เราก็สามารถที่จะเข้ามา แล้วก็ทำการกดยกเลิกแล้วก็ทำตามวิธีเบื้องต้นได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการเชื่อมต่อรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่สำหรับทางสมาชิกสอบถามกันเข้ามาหลากหลายท่านเกี่ยวกับการใช้งานของทาง Android TV นะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ